เรามองตึกแล้วมองประเทศไทยพี่น้องครับถ้าเรามองตึกแล้วมองย้อนมาที่ประเทศไทยถ้าประเทศไทยมันมีนโยบายที่ไม่ตรงสเปคประเทศไทยมีนโยบายที่ขายชาติเช่าที่99ปีมีคาสิโนมีกินชาติกินเมืองมีพรบรางมีขายคอนโดซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะขายได้แล้ว 75% นะถ้าประเทศชาติมันมีนโยบายไม่ตรงสเปคมันมีแต่นโยบายที่ทำให้ชาติมั่นคงไม่มั่นคงและพังทลายลงแล้วที่สำคัญไอ้วิศวกรที่ควบคุมการบริหารประเทศหรือควบคุมบริหารนโยบายนั้นก็เป็นวิศวกรที่เป็นนายกที่ไม่ตรงสเปคเช่นเดียวกันไร้ประสบการณ์ประเทศไทยก็คงไม่ต่างจากตึกสตง.ที่ล่มสลายไปเมื่อวันสองวันนี้ใช่ไม่ใช่ตึกไม่ตรงสเปคมันก็ล้มคลืนลงมาคนที่บาดเจ็บล้มตายก็คือคนที่อยู่ในตึกแต่ถ้าประเทศไม่ตรงสเปคนายกไม่ตรงสเปคคุณสมบัติไม่มีภาวะการเป็นผู้นำนโยบายก็ไม่ดีเหล็กก็เหมือนเหล็กที่ใช้สร้างตึกก็เหมือนนโยบายที่ใช้บริหารประเทศวิศวกรที่ควบคุมตึกก็เหมือนนายกรัฐมนตรีที่คอยบริหารประเทศถ้ามันถูกลดสเปคมันคำนึงแต่พวกตัวเองคำนึงแต่คนขายเหล็กขายอุปกรณ์นายกก็คำนึงเฉพาะพ่อหรือพี่น้องของตัวเองวงวานย่านเครือของตัวเองคนอยู่ในตึกก็รับกรรมคนอยู่ในประเทศนั้นๆที่นายกไร้ประสบการณ์ก็ต้องรับกรรมเช่นเดียวกันใช่ไม่ใช่วันนี้นี่ที่เกาออกมาเนี่ยเรามาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วประเทศ จะชิบหายถ้ายังบริหารประเทศไม่ตรงสเปคอยู่แบบนี้ดังนั้นเราบอกว่าตึกมันพังลงได้แต่ประเทศมันพังลงไม่ได้ตึกพังลงมันสร้างใหม่ได้ตึกพังลงหรือออกมาก่อสร้างใหม่ได้แต่ประเทศมันพังมันฟื้นยากใช่ไม่ใช่ดังนั้นป้องกันไม่ให้ประเทศมันพังป้องกันไม่ให้ประเทศมันล้มมันก็ต้องถีบคนที่บริหารประเทศออกไปให้ได้